7 ปี
41 ปี
เลขเชือกอายุ41 ปีเด้อ
เลขเชือกผูกคอ
เอาไว้ห่มไม้นี่ล่ะ เอาแต่เชือกเก่านี่7 8งวดนี่ติ
จักงวดล่ะ
เชือกเก่านี่จักงวดแล้วนี่
8 งวดนี่ติ
8 งวดแล้ว
8 งวดแล้วดิ
งวดที่8
มันเข้าแต่สองตัวเนาะอาจารย์เนาะ
เขาแต่สองตัวเขา
ตัดแต่สองตัวสำหรับงวดล่าสุดนี่บางนึงก็คือ
งวดล่าสุดนี่ได้ตัวใดที่ว่าที่
เบิดทุกตัวเลยล่ะถือเบิดทั้งบนทั้งล่าง
งวดล่าสุด
อะไรนะ68อะไร
685
685
685 เนาะ
เต็ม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 
มาก็สี่ก็หกสี่
685
เอาละบ่นี่
ครับ
ถือเบิด
ทานั่นแล้ว
ขอบคุณครับ
เอา
ใส่ละกล่องเฮา
บนทั้งล่าง7 งวดนี่งวดที่8
นะ
อ้าว
งวดที่ 8
7 งวดติดต่อไปเป็นงวดที่8
งวดที่8
งวดนี้เป็นงวดที่8เนาะพี่เบาที่
ครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ล้ำครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นะครับ เมื่อวาน ลืมมือว่าอาจารย์ล้ำต้องเอาเลขเสือกผูกข้อ
แม่น
เพราะว่า
ต้องเป็นงวด
เลข เชือกนี่ต้องเอาวันอังคารแม่นบ่ครับ
ครับเอาวันอังคาร
สาเหตุที่เอาเป็นวันอังคารเพราะว่าหยังครับ
เพราะว่าคันเอา คันมันจังไดแล้วมัน เอาวันอังคารมันคือตรงๆดีนะ
มันจังขังบ่ครับ
วันอังคารนี่เป็นวันแข็ง
ครับ
ตามความเชื่อของคนไทยเฮาเนาะ
ครับครับแม่นมือธรรมดามันบ่ขัง
ก็เลยว่า ถ้านอกเหนือจากนี้ก็มันอาจสิถูกหรือบ่ถูกก็แต่ว่าวันอังคารนี่คือดีที่สุดแล้ว
ครับแม่นแม่นแม่น
เข้ามาสองงวด
เสือกผูกคอเส้นนี้นี่ ที่ได้มาจากบุรีรัมย์แม่นบ่
ครับแม่น
ไอ้นี่เป็นงวดที่7ผ่าน
งวด8ได้บัด
งวดต่อไปในงวดที่ 8ห่วยอาจารย์ก็บ่ส่งเขาไปเกิดเนี่ย
ครับครับ บ่ให้ไปแล้วว่ะ
พอก่อนยาย <laughs> นะครับไอ้นี่เป็นงวดที่7ผ่านงวดเมื่อกี้ได้ยังก่อนอาจารย์
เอาได้6ยัง
685
ได้68
บ่ตรงแต่ว่าก็ถือว่าเข้าเนาะ
แม่น
685ตัดเลน6885ก็ถือว่าเข้า
เอาบาดนี้ก็เอางวดสุดท้ายนี่
ฮะ
บนทั้งล่างก็
งวดนี้งวดสุดท้ายบ่
บ่เอาซ้ำอีกนะ เอาซ้ำอีกได้งวดว่า
เอาก็คือบ่บอกไง
เอาซ้ำงวดสุดท้ายก็ได้ อัน85บัดนี้ก็64นี่
โอ้
เขาบนล่าง
ตรงๆเลย
อ๋อเอาแล้วมาเอาอีก
มาซ้ำอีก
ซ้ำ
ซ้ำอีก
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนะ
อ้าวผู้ใดมา
คอยนี่ล่ะ
โอ้ก็คือบ่บอกกันแน่
โค้งสุดท้ายแล้วก็เอา
โค้งสุดท้ายก็เอา
ก็เขาทั้งบนทั้งล่าง
นะครับ
แต่มาบ่พอได้มา พอ
ก็ให้ยายสวยเว้าผู้เดียว
โอ้
ยกอ่ะ
โอ้ยผมบ่ได้มาดีคนสุรินทร์ได้มาบ่
อันนี้ผมก็สิเอางวดสุดท้ายวันอังคารที่เขา
บ่ได้มาคือกัน อ๋อเพราะว่า
ย้ำอีก
ย้ำอีกว่านะคะ
งวดวันที่1นี่เลขออกวันพุธ
ครับ
วันอังคาร
แม่น
ก่อนเลขออกนี่สิ ย้ำอีกเทื่อนึง
แม่นครับแม่น
พอเอาวางลงก็ได้ครับ
เป็นเลือกเป็นเสือกผูกข้อ นะครับงวดอันนี้เอามาแล้ว7งวดแล้วก็เข้าทั้ง7งวดงวดนี้เป็นงวดที่ 8อาจารย์สิเอาจน
ครับ มันก็ เอาอีกสองงวด
<laughs> สิบ่บ่เลขนี่
เอาสองงวดพ่อ
ฮะ
อีกสองงวด
อีกสองงวด เสือกนี่ก็สิเศร้าเอา
เออเศร้าเอา
อ๋อ
เพิ่นใช้ล่ะเขียนแล้วบ่ได้ตัวใด
นะครับ งวดนี้เฮ็ดมื้อวานวันอังคาร
ครับ
เฮ็ดแบบใดครับ
เอาก็เอาผ้าที่ใส่เอา
อ๋อเฮ็ดคือเก่าเนาะเอาเขียนตัวเลขแล้วก็พับใส่ผ้า
แม่น
ตอนพวกเฮามาถ่ายลางเทื่อออกหลาย
อันนี้มันออก
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ออก3ใบ
แม่น
งวดนี้ออกจากใบครับอาจารย์
สามใบ
ออก3ใบ
โอ้สาม
โอ้
ตัวนี่
สาม
ให้3ตัวเลยตัวนี้
สามใบเธอได้เทื่อนั้นเลยได้บ่ที่
แม่นบ่
แต่สามใบเธอได้ทุกเทื่อ
เอองวดที่แล้ว3ใบก็เข้าตรง
ครับ
ได้ตัวใดล่ะ
โอ้ยแห้งก็ยังออกสามใบอยู่
ๆอืม
พ่อได้ตัวใดงวด
เขียนเขียน
ที่ผ่านมาได้ตัวใดครับเดี๋ยวเขาสิได้เขียน
เป็นเขียนผิดตัวนั้น
งวดสองเอา เน้นโค้ง
ไปเขียนยังให้เขาจังสัตว์
85ครับ64ตรงๆเลยที่
อ่า
โค้งสุดท้าย
แมนอยู่พอมันได้สองตัว
อ่า งวดเนี่ยนะ
งวดนี้มีตัวใดเนี่ยครับ
08 0ยัง
ยัง7
ได้7
8
80
780
80
เท่านั้นล่ะ
จดไปพร้อมๆกันครับ
แต่ว่าผมว่าในฝันแต่ว่าเมียมันฝันดีที่
บ่
ฝันว่ามาขาผมอย่างเดียว ให้เปลี่ยน
ยังนะผู้ใดฝัน
ได้สวยฝันว่าให้เขามาเปลี่ยนบอกว่าเปลี่ยนเลข
เปลี่ยนตัวใด
เอาเลขตัวนี้ออกแล้วเอาตัวนั้นมาแทนเพิ่นมา
ให้เปลี่ยนเลข
เอาตัวใดมาแทน
เอาเลขเพิ่นที่มาแทน
เอาเลข780ออก
ให้เอาเลข780ออก
แม่น
แต่ยายสวยบอกยายสวยฝันดี
มันบ่ออกเพิ่นสิขาผมเพิ่นว่า
แต่ว่าพอลำตีความฝันยายสวยจังใดเลย
ผมก็ว่าเลขเขาล่ะที่
เลขว่าเลขเจ้าของเขา
ครับแม่น
ของยายลำเลขใดเออของไอ้
ของยายสวยเลขตัวใด
บ่เอาตัวของ
เอาตัวนี้
815เอาแต่ของพอลำก็ได้เพราะว่าของยายสวยของยายสวย
ตัวเดียวนี่ละก่อนน่ะ
นี่ตัว
บ่ไอ้ที่เพิ่นเว้าว่ายายสวยฝัน
จะมาเปลี่ยนตัวนี้
ฝัน
สิให้เอาเลขมาเปลี่ยน
เอาเลขมาเปลี่ยนเพิ่นได้เปลี่ยนนะยัง
เปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนไปแล้ว
บ่เอาเลขตัวนี้แหละ
เอาเลขตัวนี้เดี๋ยวเลขของยายสวยจะว่าอีกต่างหาก
สวยก็ผู้ใดสิเอาก็เอาเพราะว่าเขาให้เอามาเปลี่ยนคือ
แม่น
851
ครับคันบ่เปลี่ยนสิขาผมเพิ่นว่า
แล้วพอลำก็เลยตีว่าเจ้าของเลขเจ้าของถือกว่า
เรียกว่าเลขเขาน่ะ
ไอ้นั่นก็ของคุณยายสวย
แม่น
แต่ของอาจารย์ที่เฮ็ดเอาเลขเสือกผูกข้อนี่ได้เม็ดเดียวนี่3ตัวนี่
จำแน่
780
ครับ
ตัดให้บ่ครับอาจารย์หรือว่าให้เพิ่นไปตัดเอาเองนี่
ตัดเอาเองครับ
ตัดเอาเองเนาะนะครับ
ตัดให้ก็เอา07เลย
ตัดให้เนี่ยเอา07เลยโอ้เขียนซะผมว่าเนาะเออเอาอาจารย์เดี๋ยวเขียนให้ไหมซะ
07 08เอาน้อยๆก็ได้เอาทั้งไต่ๆนะ
07
เอา
07 08 87นี่แหละ
เท่านั้นแหล้ว
เนาะ
คันตัดเนาะ
ครับ
ผมอยากมันหลายตัวมันตัดเอาเองสิ
งานมันหลายตัว
แม่นอยู่
ก็แต่ว่าเลขพ่อลำก็บ่หลาย
นะครับ เม็ดเดียว
ซ้ำนี่เองเนาะ
เม็ดเดียวแต่ว่าแยกเลขสองตัวมันก็สิได้สามชุด นะครับ ก็คือตัวเลขนะครับท่านผู้ชมก็ 780 นะ ย่านท่านผู้ชมว่าตัดจังไดล่ะแอด โอ้ ก็สิยากอีกละ เออ
บ่ได้ตัด แอดบ่ได้เขียนให้
เออ แอดบ่ได้เขียนให้เด้ เพิ่นสิว่ายากอีก
ยากอีก
78 70 80 นะครับ อาจารย์บอกว่างวดนี้มักแฮงคือ
ครับ
มักตัวใดอาจารย์
780 นี่ครับ
บ่ ไอ้สองตัว
สองตัวก็มัก 07 นะ
07 70 นี่เนาะ
ครับ
นะครับ นะครับ เอ้า มีหยังฮอดเอฟซีเพิ่นแหน่งวดนี้
ก็เอฟซีร่ำๆรวยๆ มีเงินมีทองครับ
ครับผม
จักสิว่าจังไดดอก
จักสิว่าจังได เอา เราเว้าบ่เป็น เออ บ่ เราเว้าบ่เก่ง เราเว้าเป็นอยู่ เดี๋ยวสิว่าเราเป็นใบ้บ่
ที่เท่าไหร่บ่ที่ที่
ฮะ
8 บ่
ไอ้นี่งวดที่ 8
เห
ลืออยู่สอง
ผ่านมาแล้ว
เหลือสองงวด
อ๋อ
สองงวด
สิเอา 10 งวดบ่
เออ เอาเหลือสองงวดก็สิส่งเพิ่นไป
อ๋อ
ส่งเข้าวัด
ขออีกสองงวด
ขออีกสองงวด
ก็คือ 10 งวดเด้ ถ้างั้นเนาะ
เป็น 10 งวดพอดี
คือ 10 งวด
ครับ
เชือก อันนี้คือเชือก
นะครับ ท้ายสุด
ครบ 10 งวด
พวกเฮาเมื่อวานติดภารกิจเลยบ่ได้มาร่วมพิธีเพิ่นเนาะ
ครับ
นะครับ เพิ่นเฮ็ดแล้วได้ตัวเลข 780 นะครับ 78 70 80 นะครับ ครับ ท้ายสุดขอบคุณอาจารย์ล้ำนะครับ ที่มาแบ่งตัวเลขครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เชือกผู้หญิงอายุ 41 ปีเด้อค่ะ ผู้หญิงอายุ 41 ปี เชือก
อะไร เอาอะไร
ผูกคอ
เพิ่นสิเล่น สิให้เล่นนำเบิ่งเล่นเฮือหน่อยพุ่น
ผู้หญิงอายุ 41 ปีเด้อค่ะ นี่ค่ะ